อ่ะคุณผู้ชมได้เวลาไปหาความสุขกันต่อจากเราแล้วนะคะความสุขต่อไปที่อยากจะมอบให้วันนี้ก็คือการพาไปกินอะไรอร่อยอร่อยโดยเฉพาะเมนูก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากโดยเฉพาะเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือ
เป็นความสุขของพวกเรา จ้า
อ๋อ
ค่ะ
คุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเวลาไปทานเนี่ยต้องทานกันเยอะๆแล้วยิ่งก๋วยเตี๋ยวเรือราคาชามละสิบบาทอ่ะแล้วอร่อยอ่ะขายมานานแล้วอ่ะคนแน่นอ่ะเขาบอกว่ารอสามสิบนาทีก็จะรออ่ะเพราะว่ามันอร่อยจริงตามไปกินกันเลยพาไปซูดเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะจ๊ะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์
ครับ อืม
ประจวบ
ฮะ
ฟังใหม่
เออ ขออีกที
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ประจวบประจวบนะคะไม่ใช่กรุงเทพนะคะ
อนุสาวรีย์ประจวบ อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะ พาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ประจวบร้านนี้เขาเปิดขายมาห้าปีแล้ว
ครับ
จุดเด่นของร้านก็อยู่ที่น้ำซุปค่ะคุณ
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปแบบต้มยำนะน้ำข้นน้ำใสอะไรแบบนี้คือเขาแบบเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยหอมกลิ่นเครื่องเทศสมุนไพร ได้ทานเข้าไปนะเขาบอกว่าโอ้โห ฟินน่ะต้องกลับมาทานอีกอ่ะ
เหรอ
และที่สำคัญนะราคาชามละสิบบาทเท่านั้น
อืม ถูกใจตรงนี้แหละ
ถูกมาก
ถูกใจเนี่ยคุณดูซิคนหนึ่งเนี่ยตั้งเป็นเนี่ยสองแถวสามแถวเนี่ย
เขาไปยืมของใครมาตั้งคะ
โอ้โฮ
ของเขาเองค่ะมันอร่อยจริงๆคุณนายวิสุวัฒน์ทองรอดเจ้าของร้านนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะก็เลยตระเวนชิมก๋วยเตี๋ยวร้านดังๆในหลายๆที่
อ๋อค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็นำมาปรับปรุงเป็นสูตรของตัวเอง
อืม
แล้วก็เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเองซะเลยแบบนี้
อืม
โดยน้ำซุปของทางร้านเขาจะมีความพิเศษมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังน้ำซุปเขาเนี่ยจะใส่รากขึ้นช่าย
รากขึ้นฉ่าย
อา
ข่าแก่
อืม
ใบเตยเครื่องเทศลูกกระวาน
อืม
อู้
และก็ใบกระวานใส่เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมแล้วใส่
อู้
อ๋อ
อะไรอีกรู้ไหม
อะไรครับ
สับปะรดสุก
ฮะ
อุ๊ย
คือเพิ่มรสชาติเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุป
อ๋อ เห
ค่
ทำให้
รอ
ะ
น้ำซุปของทางร้านเนี่ยเขาจะมีความหอมเครื่องเทศหวานกลมกล่อมอร่อยเข้มข้นไม่เหมือนใครแบบไม่ต้องใส่น้ำตาล
อื
โอ้ ดีจัง
ม
นี่มันดีตรงนี้นอกจากนั้นนะคะที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างของทางร้านเขาคือนี่
กะ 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 กากหมู
โอ
กากห้มูเจียวทางร้านเขาจะเจียวใหม่สดๆวันต่อวันเลยนะเขาจะเจียวเอาน้ำมันออกให้แห้งเลยแล้วก็จะเหลือแต่ความกรุบกรอบแบบนี้ของแบบไขมันมันอะ
ครับ เออ
ค่ะ
นิดนึงอะนะคือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องทานคู่กับกากหมูเจียวที่มันสดใหม่แล้วก็หอมไม่ทำค้างคืนด้วยเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ขายดีมากเวลาใครมาก็ต้องสั่งนะคะกากหมูเจียวนะจ๊ะ
ครับ ใช่ จ้ะ
ร้านนี้เขาการันตีความอร่อยจากลูกค้าที่มารอคิวกันแน่นร้านเลยแล้วก็ปริมาณชามที่ตั้งอยู่บนโต๊ะของทุกโต๊ะแบบนี้
เออ
ค่ะ
โอ้โฮตั้ง
บางคนเนี่ยเขาบอกว่าอร่อยเด็ดจนได้ฉายาว่ารอสามสิบนาทีก็ยอม
ว่า อ๋อ รอนานก็รอได้
โอ้โ
เนี่ย
นะ
ฮ
ดูน้องคนนี้ทานสิ
โอ
โอ้สามสี่ชาม
้ นี่ คนนี้นี่ โอ้โฮ ตั้งเป็นคอนโดเลยนะครับ
อืมคุณพี่คะทานขนาดนี้เซ้งต่อร้านเข้าไปเลย
ค่ะ
<laughs> มันอร่อยน้องใบตอง
เนี่ยคุณดูคุณดู
โอ้โฮ
ทานกันคนเหนือเยอะมากเลยเห็นแบบนี้ไม่อยากให้พลาดเลยอยากจะแนะนำอยากจะให้ไปลองทานกันดูนะคะคุณผู้ชมค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ประจวบนะคะตั้งอยู่ที่ถนนมหาราชเขตเทศบาลเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร้านเขาเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าไปจนถึงสี่โมงเย็นหยุดเฉพาะวันพฤหัสเท่านั้นนะจ๊ะ
อืมหยุดสักวันหนึ่งนะ
ประจวบประจวบนะประจวบ
จ้ะ
ประจวบจ้าไป
ก๋วยเตี๋ยวสิบบาทอืมราคาก็ดีถูกใจนะรสชาติก็น่าอร่อย
ดีดี อร่อย